สวัสดีค่ะทุกคน เห็นแต่งชุดแบบนี้ วันนี้การะเกดไม่ได้มานะคะ คุณนกมาทำหน้าที่แทนค่ะ เพราะว่ามีเพื่อนๆหลายคนมีข้อสงสัย อยากรู้ว่า adjective คืออะไร มีกี่ประเภทและใช้อย่างไร วันนี้คุณนกจะมาไขข้อสงสัยให้ค่ะ Adjective หรือภาษาไทยเรียกว่าคำคุณศัพท์ คือคำที่ใช้ขยายคำนามหรือคำสรรพนามให้มีรายละเอียดชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ Adjective มีกี่ประเภท ใครรู้บ้างเอ่ย มี 6 ประเภทนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า 6 ประเภทได้แก่อะไรบ้าง Adjective มี 6 ประเภทได้แก่ 1. Descriptive adjective คือ adjective ที่บอกลักษณะหรือคุณภาพของคำนามนั้นๆ เช่น young new beautiful เป็นต้น 2. Possessive adjective คือ adjective ที่แสดงความเป็นเจ้าของ เช่น my his her their its our เป็นต้น 3. Quantitative adjective คือ adjective ที่บอกปริมาณมากน้อยของคำนามที่นับไม่ได้ เช่น some half little enough เป็นต้น 4. Numeral adjective คือ adjective ที่แสดงจำนวนมากน้อยของคำนามที่นับได้ หรือแสดงลำดับก่อนหลัง เช่น one two first second เป็นต้น 5. Demonstrative adjective คือ adjective ที่แสดงการชี้เฉพาะเจาะจงเกี่ยวกับคำนาม ซึ่งมีอยู่ 4 คำได้แก่ this that these และ those 6. Interrogative adjective คือ adjective ที่แสดงคำถาม เช่น which whose what เป็นต้น เอาละค่ะ ทีนี้เรามาดูการใช้กันบ้างนะคะว่า adjective นั้นใช้อย่างไรค่ะ adjective ใช้ขยายคำนามนะคะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งของ adjective ในประโยคจึงมีได้ 2 ที่ค่ะ ตำแหน่งที่ 1 ค่ะ วางไว้หน้าคำนามที่ขยายนะคะ เช่น Tim is a good student. Good เป็น adjective นะคะ ขยายคำว่า student ทำให้รู้ว่า Tim เป็นนักเรียนที่ดีนะคะ 2 ค่ะ วางไว้หลัง verb to be ค่ะ is am are ในประโยคนะคะ เช่น The student is good ค่ะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างประโยคในรูปแบบต่างๆกันค่ะ Clever students can answer difficult questions นะคะ นักเรียนที่ฉลาดสามารถตอบคำถามที่ยากได้ อันนี้เป็น adjective ในรูปแบบของ descriptive adjective ค่ะ ก็คือคำว่า clever กับ difficult ค่ะ His son is playing in the park. ลูกชายของเขากำลังเล่นอยู่ในสวนสาธารณะ อันนี้เป็น adjective ในรูปแบบของ possessive adjective นะคะ ที่แสดงความเป็นเจ้าของก็คือคำว่า his นั่นเองค่ะ She has enough money to pay for that car. เธอมีเงินพอที่จะจ่ายสำหรับรถยนต์คันนั้น อันนี้เป็น adjective ในรูปแบบของ quantitative adjective ค่ะ ก็คือคำว่า enough นะคะ That little girl wants two apples. เด็กผู้หญิงตัวเล็กคนนั้นต้องการแอปเปิลสองลูก อันนี้เป็น adjective ในรูปแบบของ numeral adjective ค่ะ ก็คือคำว่า two นั่นเองค่ะ That jacket is nice. แจ็คเก็ตตัวนั้นสวย อันนี้เป็น adjective ในรูปแบบของ demonstrative adjective ค่ะ ก็คือคำว่า that นั่นเองค่ะ Whose key is this? ลูกกุญแจนี้เป็นของใคร อันนี้เป็น adjective ในรูปแบบของ interrogative adjective ค่ะ ก็คือคำว่า whose ทีนี้นักเรียนก็คงจะพอจะเข้าใจแล้วนะคะว่า adjective คืออะไร มีกี่ประเภท และใช้อย่างไรนะคะ ตายละมัวแต่คุยซะเพลินเลย ลืมไปเลยว่าจะต้องกลับไปทำกับข้าวให้พี่หมื่น งั้นวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย